ยิ่งใหญ่ระดับโลก เซ็นทรัลเวิลด์ Times Square of Asia หนึ่งเดียวความมันเคานต์ดาวน์กระหึ่มใจกลางกรุงเทพฯต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมคนทั่วโลก ยิ่งใหญ่ที่สุด CentralWorld Bangkok Countdown สองพันยี่สิบห้า The Original เวทีอลังการยาวสุด หกสิบ เมตร และความสูงเวทีเทียบตึก ห้า ชั้น พร้อมจอ panOramix ใหญ่ที่สุดในโลก อยู่ตรงไหนก็ Enjoy Moment ได้ Non-Stop Entertainment จากศิลปิน Asian Sensation นำโดย Countdown Angels หลิง-ออม ฟรีน-เบ็คกี้ และ Five Headliners พีพี-กฤษฏ์ บิวกิ้น-พุฒิพงศ์ นนท์ ธนนท์ JAYLERR x Ice Paris กรี๊ดสุดเสียงกับศิลปินท็อปชาร์ตทุกอวอร์ด BUS Because of You I Shine PROXIE PiXXi และ โฟร์อีฟ ครั้งแรกบนเวทีเคาน์ดาวน์ของโอปอล สุชาตา Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
ครับก่อนอื่นเลยต้องต้อง ต้องในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะครับ ก็กราบขอบคุณ เซ็นทรัลพัฒนานะครับ ที่จัดการเขาน์ดาวน์มาอย่างต่อเนื่อง ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่เราสามารถที่จะบอกได้เลยว่าก็เป็น จุดหนึ่งที่เราสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ เป็นอย่างดีทุกๆปีนะครับ เราจะไม่สามารถมีงานใหญ่ๆอย่างนี้ได้เลย ถ้าไม่ได้รับการร่วมมือจาก กลุ่มเซ็นทรัลพัฒนา แล้วก็ภาคเอกชนภาครัฐนะครับ ทางสถานีตำรวจทุกๆสถานีที่มาคอยอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวครับ
จริงๆ แล้วตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คใจกลางกรุงเทพซึ่งก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่ทุกคนก็อยากที่จะมา ดังนั้นเนี่ยในการจุดประกายในเรื่องของเขาดาวน์เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนที่จะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในไฮไลท์การ จัดงานเทศกาลเขาดาวน์ที่ใหญ่ที่สุดของโลก ซึ่งก็จะส่งอันนี้ผลไอ้ส่งอันนี้ส่งไปถึงปีหน้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นปีตามนโยบายของรัฐบาลก็คือปี Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year ปีหน้าก็ถือว่าจะเป็น New High ในทุกๆตลาดที่จะกลับมาอย่างประเทศไทยค่ะ
จริงๆแล้วปีนี้ก็อย่างที่ท่านรัฐมนตรีกับท่านผู้ว่าอย่างที่ท่านรัฐมนตรีกับท่านผู้ว่าเรียนนะครับเอ่อเราก็จัดมาปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบสี่ นะฮะก็เป็นถือเป็นแลนด์มาร์คเขาดาวอันหนึ่งของประเทศนะฮะจริงๆแล้วปีนี้ก็เป็นอีกคอนเซปต์หนึ่งนะฮะเราทำกับ Art Toy เป็นครั้งแรกในโลกนะครับแล้วก็มีศิลปินเอ่อเอ่อศิลปินไทยใหม่ๆมากมายเลยนะฮะก็ถือเป็น stepping stone ของศิลปินด้วยนะครับนอกจากจริงๆนอกจากเซ็นทรัลเวิลด์แล้วเนี่ยเอ่อเราทำ สิบเจ็ด ที่ร่วมกับทางภาครัฐ แล้วก็เอ่อทางทางการท่องเที่ยวด้วยนะฮะก็กระตุ้นเศรษฐกิจทั่วประเทศนะครับก็ก็เป็นสิ่งที่เราทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็อยากจะทำต่อไปครับ
คือปีนี้เนี่ยเราพยายามที่จะผลักดันศิลปินคนไทยรุ่นใหม่ๆออกมานะฮะก็จะมีศิลปินรุ่นใหม่ๆเนี่ยออกงานเขาดาวครั้งแรกนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของ Art Toy เนี่ยเราเอา Art Toy เข้ามาเป็นดิจิทัลนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือว่าที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเวที สถานที่นะฮะจุคนได้มากกว่า สองแสนห้าหมื่น คนเยอะที่สุดในประเทศไทยนะฮะความปลอดภัยทั้งทางตำรวจนะฮะทางเอ่อทั้งการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยดูแลอย่างเต็มที่นะฮะก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญ แล้วก็ ช่วงช่วงวันเที่ยงคืนที่จะจะมี global sensation นะฮะมีทีเด็ดลองดูนะฮะว่าเราจะเอาใครมานะครับ
ก็ในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา แล้วก็ในนามของรัฐบาลไทยครับ ก็กราบสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ปัง ปีที่เฮง ขอให้ทำมาค้าขึ้น แล้วก็ไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ